สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกบ ไมโครพูดถึงบิ๊กตู่จากสถานการณ์ที่วิกฤตอย่างหนักในประเทศไทยตอนนี้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบทำให้พี่น้องประชาชนต่างพากันได้รับความเดือดร้อนหนักมากๆเลยทีเดียวเพราะบางคนขาดรายได้หาเลี้ยงครอบครัวบริษัทปิดตัวลงทำให้พนักงานลูกจ้างต่างก็เดือดร้อนไปตามๆกันเลยทีเดียวแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามสื่อผ่านธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยมีคำพูดหนึ่งที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากที่บอกว่าทุกคนต้องไม่ละหลวมภาคธุรกิจบันเทิงต้องไม่เห็นแก่ตัวโดยไม่เห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ระมัดระวังประเทศจะก้าวหน้าไปได้ต้องอยู่กับโควิดให้ได้อย่างระมัดระวังเพราะรัฐบาลไม่ต้องการที่จะล็อกดาวน์อีกโดยไม่จำเป็นจึงขอให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันล่าสุดกบ ไมโครหรือไกรภพ จันทร์ดีนักดนตรีชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวระบุว่าธุรกิจบันเทิงจะต้องไม่เห็นแก่ตัวโดยไม่เห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ระมัดระวังอะไรเจาะปากให้พูดหรือครับรู้ไหมว่าคนในวงการบันเทิงเกือบทั้งหมดแทบไม่มีรายได้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้จนป่านนี้ยังไม่เห็นสภาพฟื้นคืนปกติเลยแม้แต่น้อยมันไม่ใช่คนอย่างพวกผมมีเงินประจำเดือนละแสนแล้วโลภอยากได้เพิ่มอีกแสนในความจริงคือมันไม่มีไม่เหลือขายเครื่องมือหากินเพื่อประทังชีวิตทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดอยู่อย่างสมถะและสงบนิ่งที่สุดโคตรบ้าเลยพูดมาได้อย่าเห็นแก่รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นลอยบนหอคอยงาช้างจะพูดอะไรคิดถึงพื้นดินบ้างว่าชีวิตจริงมันเป็นยังไงหัดพูดคุยกับคนที่ไม่ใช่ขุนพลอยพยัคฆ์บ้างท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวว่าไม่เคยมองเห็นความจริงสักอย่างอีกท่านบอกว่าจริงครับที่ศิลปินนักดนตรีจะอดตายกันหมดแล้วอีกท่านบอกว่าอยู่กับลงมาได้ตั้งหลายปีโควิดถือว่าเรื่องเล็กมากหลายๆคนบอกว่าอยู่กับมันให้ได้สิอย่าลืมว่าแต่ละคนสายป่านไม่เท่ากันนะครับเป็นต้นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะครับเชื่อว่าอีกไม่นานสถานการณ์ก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมสู้ๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ